สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco channel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เจ็ดนะครับ เป็น อี พี เจ็ด ของโครงการคนละครึ่งนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง ร้านค้านะครับ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่มีแอปถุงเงินอยู่ในโทรศัพท์นะครับ ที่ใช้ในการสแกนขายสินค้าให้กับให้ ให้กับคนที่มีสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งซึ่ง ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านคงทราบแล้ว และอีกหลายท่านคงยังไม่ทราบนะครับ ไอตัวแอปถุงเงินตัวนี้ตอนที่เราสมัครครั้งแรกใช่ไหมครับ เราต้องไปสมัครที่กรุงไทย เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการร้าน ร้านค้านะครับ ในโครงการคนละครึ่ง นะครับ ต้องไปที่แบงค์เพื่อให้แบงค์เขาจัดการ ลงทะเบียนให้นะครับ ตอนลงทะเบียนร้านค้าคนละครึ่งนะครับ หนึ่งร้านค้าจะใช้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องหนึ่งเบอร์ พร้อมด้วยโหลดแอปถุงเงินอีกแอปหนึ่งนะครับไว้ในเครื่องหลัก นะครับผม ซึ่งพอเราทำเสร็จแล้วปั๊บเราสามารถใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ในการสแกนรับ รับจ่ายเงินของลูกค้าได้นะครับ แต่สมมุติว่าเราจะไปขายหลาย ๆ ที่พร้อม ๆ กันล่ะ โดยใช้ชื่อร้านของเราเนี่ย สามารถทำได้ไหม ทำได้ครับ ผมคิดว่าหลายท่านทราบอยู่แล้วว่าเราสามารถ ใช้แอปถุงเงินที่เป็นชื่อร้านของเราเนี่ยพร้อมๆกันอ่ะได้ถึงห้าเครื่อง หมายความว่า วันนี้ ผมขายอยู่ หมู่บ้านหนึ่ง แล้วต้องการจะให้น้องเขาไปขายอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วให้พี่ไปขายอีกหมู่หมู่บ้านหนึ่งโดยใช้โครงการคนละครึ่ง ด้วยชื่อร้านของเราเองอ่ะ นะครับโดยใช้แอปถุงเงินของเราเองอ่ะสามารถทำได้พร้อมๆกันเลย ได้ถึงห้าเครื่องห้าที่พร้อมๆกัน นะครับ ถ้าใครทราบอยู่แล้วต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ โหลดแอปและการ ติดตั้ง แล้วก็ใช้งาน ผ่านไอตัวแอปถุงเงินอ่ะกับโทรศัพท์เครื่องอื่นนะครับซึ่งมันมันง่ายมากๆถามว่าจะช้าไปไหม อ่าก็ช้าแหละครับแต่ก็คงไม่มากเพราะว่าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะครับกำลังจะเริ่มให้เปิดให้ลงทะเบียนวันที่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกสามเนี่ยนะครับอีกห้าล้านชื่อ นะครับเท่ากับว่า วันที่สิบหกเนี้ยจะมีลูกค้าที่พร้อมที่จะใช้ ไอตัวโครงการคนละครึ่งเนี่ย อีกห้าล้านคน นะครับฉะนั้นแล้วณวันนี้ยังไม่สายที่เราจะมาเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มอ่า เพิ่มยอดการขายให้กับร้านของเราด้วยการ แยกกันขาย อ่านะครับผมไม่สายนะครับลองมาดูกันว่าเราจะแยกยังไงนะครับแยกแยก โหลดแอปถุงเงินแล้วต้องทำยังไงต่อนะครับเพื่อให้เป็นชื่อร้านของเราเองอ่ะขายพร้อมๆกันหลายๆที่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับอ่า โอเค ในเครื่องนี้นะครับ เครื่องที่ผมใช้ถ่ายตัวนี้มันเป็นเครื่องหลักนะครับ เครื่องหลักที่มันมีแอปถุงเงินอยู่แล้วนะครับ คือตัวนี้ นี่โอ้ยโทษนะครับ นี่นะครับ มีแอปถุงเงินอยู่แล้ว แต่เป็นเครื่องหลัก แต่ถ้าผมต้องการจะไปขายที่หนึ่งนะครับ เหมือนเหมือนที่บอกคือเราเราต้องการจะไปขายที่ แต่ว่าต้องการจะใช้อ่าตัวแอปถุงเงินด้วยนะครับ เพื่อจะให้มันมาลงที่ร้านของเราในเครื่องตัวนี้นะครับ เลยต้องไปทำอีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนที่บอกว่าคือหนึ่งเบอร์หนึ่งล้านหนึ่งแอปถุงเงินอ่ะมันสามารถอ่าไปใช้ได้อีกห้าเครื่องรวมรวมเครื่องของมันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าอีกเครื่องนึงเราต้องตั้งค่ายังไง เพื่อให้ใช้แอปถุงเงินอ่าเป็นแอปที่ร้านของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูก่อนตัวนี้นะครับลองเข้าดูก่อนตัวนี้ ลองเข้าแอปแอปดูนะครับ โอเค นี่แอปถุงเงินนะครับ จะเป็นชื่อนี่ครับ เห็นไหมครับ ตึ๊ก นี่ครับ ขนมบ้าบิ่นน้องมะพร้าวนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องหลัก เดี๋ยวผมจะทำอีกอีกเครื่องหนึ่งเพื่อให้เป็นขนมบ้าบิ่นน้องมะพร้าวด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อจะไปใช้อีกที่หนึ่ง นะครับ โอเคเอาก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกเครื่องเลยครับ อ่า อีกอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อีกเครื่องหนึ่งเราต้องโหลดแอปก่อนนะครับ โหลดตัวแอปถุงเงินก่อนก่อนเลยนะครับ เอามาที่ Play Store ครับ นะครับ แล้วก็มาข้างบน แล้วพิมพ์เลยครับ ถุงเงิน นะเริ่มขึ้นมาแล้ว ปุ๊บ นะครับ ติดตั้งเลยครับ นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเปิดเลยครับ เอออันนี้เบอร์โทรศัพท์ให้ใส่เบอร์ของเครื่องหลักนะครับ เครื่องหลักที่เป็นเครื่องแม่นะครับ เครื่องหลักของผมนะ ผมใส่เบอร์ไปเลย แล้วก็กดขอรหัส โอ ที พี ครับ โอเค มันก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาที่เครื่องเครื่องหลักนะครับ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่ง โอเค โอ ที พี มาแล้ว หนึ่งหกสองสองแปดหกนะครับ โอเค ทีนี้มันก็จะเข้าแอปถุงเงินได้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวปิดนี่ก่อน นะครับ ได้แล้ว ทีนี้โอเคมาระบุตำแหน่งนั้นนะคะโอเค ระบุก็ได้ คือก็คือระบุเป็นที่เดียวกันก็ได้นะครับ ตกลง อนุญาต นะครับ ตอนนี้พอดีผมอยู่ข้างนอกนะครับ ผมไม่ได้อยู่ที่ที่ที่ร้านนะครับ ก็ไม่เป็นไรตรงตรง ขั้นตอนระบุร้านนี้เราเราอ่าข้ามไปก็ได้นะครับ โอเค ข้ามมาเห็นไหมครับ ข้างบนมันก็จะเป็นใบบิดออกมาเหมือนกัน อีกเครื่องหนึ่งนะครับ พอเราไปนี่เอาไปก่อน พอเราไปอีกที่หนึ่งนะครับเราไปขายที่ที่หนึ่ง เราก็เอาเครื่องตัวนี้ไปได้นะครับอีกเครื่องเครื่องหลักที่ที่ผมถืออยู่เนี่ยผมก็ไปขายที่หนึ่งเครื่องตัวนี้ก็ให้น้องถือไปที่หนึ่งไปถึงเปิดเข้าแอปเหมือนกันเลยขอให้ต่อเน็ตได้ไม่จำเป็นต้องมีมีซิมนะครับต่อเน็ตจาก Wi-Fi หรือจากอะไรก็ได้แชร์จาก hotspot มาก็ได้นะครับขอให้เข้าเน็ตได้เสร็จแล้วเข้าคนละครึ่งเหมือนกัน นะครับใส่ราคาเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันทำสร้าง คิว อาร์ code เหมือนกันเลยพอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บพอลูกค้าสแกนมาตังค์ที่เข้ามามันก็จะโชว์ที่เครื่องนี้ด้วย แล้วก็จะโชว์ที่เครื่องของเครื่องแม่ด้วยนะครับมันจะเป็นเงินชุดเดียวกันเลยที่เข้ามาที่เครื่องแม่ แล้วก็จะเข้าบัญชีคือบัญชีเดียวของเครื่องแม่เหมือนกันเลย นะครับอันนี้คือได้มาสองเครื่องแล้วถ้าใครต้องการจะเพิ่มอีกก็เอามาอีกทำอีกได้อีกได้อีกสามเครื่อง นะครับทั้งหมดรวมแล้วเป็นห้าเครื่องอะได้ นะครับแค่นี้เอง นะครับถ้าใครยังไม่ทำทำเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ลูกค้าเราจะมีมาอีกห้า ห้าล้านชื่อวันที่สิบหกนี้แล้วลูกค้าเก่าอีกสิบล้านก็จะได้เพิ่มอีกคนละห้าร้อยนะครับโอกาสทาง เขาเรียกโอกาสทางธุรกิจยังไม่อีกนะครับไม่ช้า นะครับทำได้เลย นะครับโอเค หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ